เขาหลง หรือว่าเขารักไม่รู้นะครับ แต่รู้สึกว่าเขาจะชนกระจกนี่มาเกือบชั่วโมงหนึ่งแล้วครับนี่ที่ผมมา สวัสดีครับวันนี้นะครับช่อง YouTube สำลีคนดีมีน้ำใจนะครับ ผ่านมาเยี่ยมน้องอุ้มบุญผู้แสนสวย นะครับ นี่ครับคนไหนเป็น เอฟ ซี ของอุ้มบุญนะครับ คนไหนก็ติดตามช่องน้องอุ้มบุญอยู่ก็ อย่าลืมเด้อแฟน เอฟ ซี ของสำลีก็อย่าลืมมาติดตามช่องน้องอุ้มบุญด้วยนะครับ พอดีผ่านมาโมเมนผ่านมานะครับคุณพามาเก็บเห็ดครับภรรยาอยากกินเห็ด เดือดร้อนนะครับเก็บเห็ดเพิ่ง นะครับใส่มากล้วยไหมคุณนะ
ป่วยยังไก่ดีดัง
มาสวัสดีจ้าเร็วๆสวัสดีจ้าสวยๆสวัสดีจ้า จ้า สวัสดีจ้าครับ โอ้โทร เออ
ใส่เฮียนพอดีหลีอยู่ข้างไหน
บัง นี่เพียงหลีอยู่ สวัสดีจ้าครับ สามเทียสามเทีย อีกเทียหนึ่งอีกเทียหนึ่ง เออเออ ถึงว่าถึงว่าเขามี เอฟ ซี หลายนะครับ เอฟ ซี เขาเยอะก็เพราะน้องอุ้มบุญน่ารักนี่เอง เนาะ โอ้ นี่นะครับบ้านหลังใหม่ที่เขาบอกว่า เอฟ ซี อ่า จะสร้างให้นะครับให้ อ่า ให้แม่ของน้องอุ้มบุญ อืมบ่หาย บ่หายบ่หาย <laughs> ดูเขาอ้อนไหมครับ อ้อนดูอ้อนดูอ้อนดูอ้อนอ้อนอ้อนอ่ะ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  อ้อนเก่งเนาะ สมอ้อนเก่งเถอะเนาะน้องลาอุ้มบุญ สวัสดีแล้ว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 ให้กินกล้วยแล้วแล้ว สวัสดีเลยสวัสดีเลยบ่สวัสดีเลยบ่ให้กินกล้วยเด้อ สวัสดีจ้าเลยสวัสดีจ้าเลยสวัสดีจ้าบ่ให้กินกล้วยได้บ่สวัสดีบ่ให้กินกล้วยเด้อ อ่ากินกล้วยอยากกินกล้วย น้องบุญอยากกินกล้วยแล้วมามามา นี่เลยลูกใหญ่ๆน้องบุญอยากกินกล้วยแล้วเร็วๆสวัสดีจ้าสวยสวย น้องบุญจ้าสวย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 กว่านี้สวยกว่านี้ยังไม่สวยพอตามกว่านี้อีกตามกว่านี้ตามกว่านี้อีกตามเออเออ จะกินโทรศัพท์ซะละ จับมือก่อนจับมือก่อนจุบก่อนจุบก่อน จุบก่อนจุบจุบจุบ ทางนี้ทางนี้ทางนี้จับจุบมือกันจุบมือกันจุบกันจุบจุบจุบก่อนจุบก่อนจุบก่อนปฏิสามทีหนึ่งอีกสองอีกสองอีกสองอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง โอ้ได้หดสี่เทียอ้าว เพิ่นสิดาผมว่าเนาะนี่เนาะเพิ่นผมมาถ่ายรูปสร้างเพิ่นนี่เนาะเพิ่นก็มี เอฟ ซี เนาะ เพิ่นบ่ให้ดอกนะครับพอดีผ่านมา เพิ่นก็เป็นผู้อื่นนะครับเพิ่นก็เป็นพ่อใหญ่ผมนี่แหละ สวัสดีก่อนแล้วสวยๆลูกสวยอุ้มบุญสวยแล้ว ฮะ นี่ครับมาเบิ่งมาเบิ่งความแปลกอีกอย่างหนึ่งที่พอเคยพอนะครับ อันนกเห็นกระจกแล้วจะได้จัง ส้นกระจกตั้งแต่เช้าตั้งแต่ผมมาจอดรถนะครับ นกมักกระจกครับ นะครับพี่ๆดูสังเกตสงสัย ทะเบียนรถผมนี่จะออกเลขแน่นอนครับ นก กระโดด ต่ำเฉพาะกระจกมันคงมันคิดว่าเป็นคู่ต่อสู้ของมันแน่นอนครับ เออ อ่ะสังเกตดูนะครับพี่ๆเอา เอาเข้าไป ดูดูดู หาดูยากมากนะครับ นี่ก็เป็นภาพที่ อยากให้พี่ๆทุกคน ได้ชมกัน นกปะทะนก นก <laughs> ขำเนาะครับพี่น้อง พองงคือกันละเบิ้งแนมเบิ้งกระจกแล้วก็ตีกระจกอยู่ตลอด
บุญมันให้เฮ็ดคนบ่ล่ะ หยอกได้บ่ หยอกไม่หยอกใส่ไม่แน่ มันเตะ รักกินกล้วยไม่อุ้มบุญ บุญรักกินกล้วยมึงได้เด้อ
ผมว่าน่าจะออกนะครับ ออกแน่นอนครับนี่ถ้าเกิดสองพฤษภาคมยังไงก็ออกครับตัวเดิมเก้าแปดห้าแปด ออกอีหลีครับออกอีหลีบอยู่ ศึก ระหว่างนกกับกระจก เอาเข้าไป เอาเข้าไป ศักดิ์ศรีของความเป็นนักสู้นะครับผม ให้รู้ว่าไผเป็นไผนะครับ ความเป็นนักสู้นี่แหละเขาเรียกว่าความเป็นนักสู้จะได้รู้ว่าไผเป็นไผเอา จัดเต็ม <laughs> โอ้ นะครับเพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับผมนกกับกระจก สู้กัน สู้กันว่าถอยเลยครับว่าไม่ลบเก่งทั้งคู่ ศึกชิงความหล่อ มึงเบิ่งป้ายนี่เบิ่งอย่างนี่นก แปลกก็สร้างอีก
นี่จังสี่กูมือรถผู้ใดไม่จอดนะ
แม่นบ่ นกตัวนี้นะ
เขาก็ปิดกระจกเลย
แล้วติดกิ๊กจังซี่นะ
รถที่ไอ้ปิดกระจกกระจกไว้ตอนนั้น
อ้าวปิดบ่ปิดบ่ฮู้ละ เคยลงคลิปนี้เทียบ่ บ่เคยจักเทีย